ถ้าหากว่าสิ่งที่คุณพิธาเขาพูดเนี่ยว่ามันมีการฟื้นคืนชีพ ITV เนี่ยมันเป็นยังไงนักข่าวฟังแล้วก็เลยตั้งคำถามไหมคะ
ครับ
พี่ก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วเรื่องนี้เดี๋ยวพี่คิดว่าพี่อาจจะอยากหาคำตอบ
อืม
ครับ
พี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพี่จะให้เวลากับการมาทำข่าวหุ้นITV
อืม อืม
จริงๆเราก็ตามแค่สิ่งที่คุณเรืองไกรสอบแหละตอบโต้ทุกวันแล้วก็ด้วยความเป็นคน
อืม
ITV เก่าพี่ก็รู้ว่ามันมีการฟ้องร้องคดีในคำพิพากษาศาลปกครอง
อืม
ครับ
สูงสุดที่กำลังรออยู่
ครับ
ฮะ
ครับ
และก่อนหน้านั้นพี่จอยจรุงสุเอียดจำได้ไหมคะ
อืมครับ
ครับ
ที่ออกมาโพสต์เพราะว่าพี่จอยก็หนึ่งในคน ITV ที่ต่อสู้มาด้วยกันตอนนั้นพี่จอยเป็นประธานสหภาพแรงงานยำก็เป็นเลขาด้วยเป็นนักข่าวคนที่ทำข่าวเรื่อง
อืม อืม
ITV ปิดทุกคนน่าจะจำภาพนั้นได้
ครับครับ ครับครับ
ครับ
ความคิดแรกเราก็รู้สึกว่าถ้า ITV ชนะคดีเขาก็มีแผนที่จะกลับมาทำสื่ออยู่แล้วแต่ทำไมอยู่ดีๆเรื่องของการทำสื่อมันถูกมาโยงกับการตรวจสอบคดีหุ้นสื่อของคุณพิธาและการที่คุณพิธาเขาพูดอย่างนั้นอ่ะมันมีที่มาหรือมีข้อสงสัยอะไรเหรอเราก็มีหน้าที่แค่ไปตรวจสอบดังนั้นวิธีการในการทำข่าวสืบสวนสอบสวนเราก็แค่ตั้งคำถามตามสิ่งที่เขาตั้งโจทย์มา
อืม
ครับ
อืม
แล้วเราก็ไปไล่เรียงว่าการตรวจสอบหุ้นITVของคุณพิธาเนี่ย
ครับ
มันมีที่มาที่ไปอย่างไร
อืม
เราก็ไปไล่เรียงไทม์ไลน์ดูกับ2 ITV มีความเป็นสื่อหรือไม่
อืม
เราก็ไปค้นข้อมูลหน้าเว็บของ ITV หน้าของเว็บบริษัทแล้วก็ไปเจอข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับบริษัทที่ถือหุ้นใหญ่เช่นในบริษัทของ InTouch ก็มีข้อมูลของบริษัท ITV เหมือนกันแล้วก็ในหน้าของเว็บเพจที่เกี่ยวกับศูนย์ข้อมูลธุรกิจเช่น Data for Thai นะซึ่งถ้าเราไป
อืม อืม
search หาเนี่ยเราก็จะเจอข้อมูล
ครับ
อืม
ซึ่งมันอ้างอิงฐานข้อมูลมาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ครับ
สถานะปัจจุบันในวันที่8มิถุนายนที่พี่ไปตรวจสอบเขาก็พบว่ายังดำเนินกิจการอยู่
ครับ
อืม
เป็นประเภทสื่อโทรทัศน์แล้วก็มีที่ตั้งอยู่ที่ชั้น27อาคาร M Thai Tower พี่บอกถ้า
ครับ
ITV เป็นสื่อเดี๋ยวเราไปดูที่สำนักงานดีกว่า
เอออา
ว่าตั้งอยู่ที่ไหนและถ้าเป็นสื่อมันต้องมีออฟฟิศเนี่ย
ๆๆๆๆๆครับ ต้องมี
แบบนี้
กล้องเกลิ้งไมค์เออนักข่าวใช่ไหมครับใช่ไหมครับใช่
นักข่าวมันต้องสงสัยใช่ไหมจอน
ใช่ใช่
ไหม
พี่ก็ไม่
เข้าใจเข้าใจ
ครับเออ
ได้อะไรเลยเอาจริงๆ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
<laughs> ไม่ก็ว่ากันแบบ
เข้าใจ
ตามความเข้าใจ
แล้วทุกคนก็รู้สไตล์
อ่า
สามัญสำนึกเออครับ
พี่ใช่ไหมว่าถ้าพี่เป็นนักข่าวภาคสนาม
ครับ
ถ้าพี่เวลาพี่ไปตรวจสอบอะไรพี่ก็จะไปให้มันถึงที่เหมือนที่พี่เคยเล่าจอนเรื่องโรฮิงญาอะไรต่างๆ
อืม
ครับ
พี่ก็ต้องไปอ่ะไกลแค่ไหนพี่ก็ไป
ครับ
กับอีแค่อาคารเอ็มไทยถนนวิทยุอ่ะ
อืม
<laughs> ทำไมจะไม่ไป
<laughs> แป๊บเดียวเอง
ทำไมจะไม่ไปเอาจริงๆถ้าเราอยากจะรู้ว่าบริษัท
เออๆๆๆๆๆครับ
ITV ทำสื่อหรือไม่
ครับ
มันต้องไปเห็นสำนักงานเขาก่อนถ้าเขาว่าปัจจุบันเขายังทำอยู่
เออๆๆๆๆครับผม
ไทม์ไลน์ของพี่นะง่ายๆพี่ทาพูดที่6
ครับ
ครับ
วันที่7พี่มานั่งไล่อ่านทั้งหมดทำการบ้านซึ่งก็แน่นอนต้องขอบคุณสื่อที่ทำก่อนหน้านี้อย่าง
อืม
PPTV เขาเปิดประเด็นมาเนี่ยต้อง
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณน้องที่ทำแล้วก็ไปเจอข้อมูลที่คุณนิกโพสต์อะไรต่างๆมีความเชื่อมโยงตั้งคำถามว่าเป็นทฤษฎีของสมคบคิดหรือ
อืม อืม
ครับ
ไม่มีสื่อที่ทำก่อนหน้าพี่เยอะมากพี่ก็ไล่ดูพี่ก็มาเจอเอกสารหน้าเว็บที่พี่บอกว่า
อืม อืม
ปัจจุบันคือดำเนินกิจการซึ่งมันขัดแย้งกับก่อนหน้านั้นที่บอกว่าเป็นบริษัทที่ฝากอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อืม ครับ
เพราะว่ายังรอคำพิพากษาของศาล
อารอให้คดีความเสร็จสิ้นก่อนอืม
อืม
อันนั้นข้อสงสัยแล้วว่าตกลงปัจจุบันที่ทำสื่อและทำอะไรวันที่8พี่นัดสัมภาษณ์คุณเรืองไกร
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเราจะทำเรื่องนี้เราต้องคุยกับต้นเรื่อง
ไม่ได้ไม่คุยไม่ได้เลย
อืม
ไม่คุยไม่ได้
อาครับ
ฮะ
ก็ต้องพี่นัดสัมภาษณ์คุณเรืองไกรซึ่งคุณเรืองไกรเขาไปสัมภาษณ์ที่บ้านเลยคุยกัน1 ชั่วโมง
ๆอืม
ครับ
อืม
แล้วคุณก็ ทำเรื่องคุณเรืองไกรตั้งแต่ให้ไล่ไทม์ไลน์การยื่นคำร้องของแต่ละอันมาเพราะพี่อยากรู้
อืม
ว่าแต่ละเรื่องที่คุณเรืองไกรสอบคืออะไรบ้าง
อืม
เราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนถึงเราจะรู้ว่าเขาตรวจสอบอะไรและที่สำคัญเราไปถามคุณเรืองไกรเพราะตอนนั้นมีประเด็นเรื่องทฤษฎีสมคบคิด
อืม
ว่าคุณเรืองไกรตกลงคุณเรืองไกรมาสอบเรื่องนี้รู้กันกับคนที่ออกมาโพสต์อันแรกหรือเปล่า
ครับ
อืมๆ
เขาบอกไม่ได้รู้จักกัน
อืม
ซึ่งก็ไม่น่าที่ก็ปฏิเสธสัมภาษณ์คุณเรืองไกรเสร็จ 11 โมงพี่ก็บอกทีมงานเดี๋ยวเราไปเนี่ยที่ออฟฟิศเนี่ยตามที่อยู่ในเว็บไซต์เนี่ย
อา
พี่ก็นั่งไปกับรถช่อง3ไปจอดว่ามันคืออาคารออซีซั่นไปจอดใต้ที่ใต้ดินแล้ว
ซึ่งมันไม่ใช่ความลับถูกไหม search ยังไงก็เจอใช่เปล่า
ไม่มี search ไงก็เจอ
เออ
อาโอเค
แล้วเราก็ไปซื่อๆเลยนี่แหละ
เออๆๆๆอือฮึครับ อืม
เออ
ก็ขึ้นไปชั้น 27 ไปชั้น 27 มันมี2ฝั่ง
ครับ อืม
แล้วก็เจอฝั่งหนึ่งมันเป็นชื่อบริษัทหลายบริษัทแต่ไม่ใช่ไม่มีชื่อ ITV ก็ถามว่า ITV ตั้งอยู่ที่นี่หรือเปล่าเขาบอกอยู่อีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายว่าโอเคเป็นที่ตั้งบริษัทอินทัส
อืม อืม อืม
ซึ่งตอนที่เราไปยืนอยู่หน้าอินทัสเจ้าหน้าที่เขาก็มาเปิดประตูให้เราเข้าไปพูดคุยว่า
อืม
คุณแยมต้องการอะไรอะไรเงี้ยบอกอ๋อเขาได้มาตามที่อยู่ตรงเนี้ยว่าที่ตั้งของ
อืม ครับมาดูบริษัท ITV
ว่าที่ตั้งของบริษัท ITV เขาบอกพอดีก็คือ
อาครับผมขอเข้าไปในสตูดิโอหน่อยได้ไหม
เขา มาเปล่าเราก็
<laughs> ไม่มี
เขาก็บอกโอเคก็อยู่ที่นี่แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีการ คือออฟฟิศอ่ะมัน
คือจดไว้ที่นี่
จดไว้ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็พูดคุยในแง่ของโอเคว่าอยู่ที่นี่จริงแต่ว่าในรายละเอียดนะคะเราก็อาจจะต้องขอสงวนไว้
อาอืม ครับๆอืม อ
ครับ
นะคะแต่ว่า
ืมโอเคครับ
เราก็เห็นแล้วแหละว่าเขาตั้งอยู่ที่นี่จริงๆเราก็
ครับ อาโอเค
ครับ
แค่บอกเราเข้ามาดูว่าเขาทำกิจการสื่อเขาก็แต่เขาก็เป็นแค่สำนักงานทั่วไป
ก็อยากรู้อะอืม ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็มาไล่เลียงไทม์ไลน์ก็เป็นการทำงานทางด้านเอกสารแล้ว
อืม
ที่จะต้องมานั่งดูความผิดปกติต่างๆบังเอิญก็มีข่าวที่ไปคนที่โพสต์เรื่องบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้นวันที่
อาใช่ครับ
อืมอืม
26
ครับ
อืม
ซึ่งมีคนเปิดเอกสารก่อนพี่อีกพี่ก็ไปไล่ดูก็ไป search หาที่มาของฉบับจริง
ครับ
ก็เลยไปเจอไอ้คำถามของคุณภานุวัฒน์ขวัญยืนนั่นแหละ
อาครับผม
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะงั้นเดี๋ยวเราติดต่อคุณภานุวัฒน์ไม่ได้แต่เราเห็นในข่าวว่าคุณนิกอ่ะเขาบอกคุณภานุวัฒน์เป็นแบบเหมือนคนที่เคยทำงานด้วยกันแล้วก็
ครับ
อืม
โอนหุ้นให้กับคุณภานุวัฒน์
คุณภานุวัฒน์
ครับ
เราก็เลยติดต่อคุณนิก
อืม
ซึ่งคุณนิกเขาก็โอเคนะคะเขาก็นัดให้สัมภาษณ์ในวันที่ 10พี่เปิดข่าววันแรกวันที่8วันที่9ทำเรื่องไทม์ไลน์การฟ้องของคุณเรืองไกร
อืม
ครับ
วันที่10พี่ได้สัมภาษณ์คุณนิก
ครับ
พี่ก็เปิดใจคุณนิกเพราะเขาถือว่าเป็นคนที่เปิดประเด็นเรื่องนี้
อืม
ถูกต้องใช่
อืม
ซึ่งก็ให้เขาอธิบายไปตามข้อเท็จจริง
ครับ
แล้วก็ถามคุณนิกว่าเอ๊ะที่คุณภานุวัฒน์อ่ะเขาถามอ่ะในบันทึกที่ประชุมอ่ะว่าดำเนินกิจการสื่อเป็นการจงใจหรือเปล่า
ครับ
อืม
อืม
เพราะตอนนั้นก็มีการถามว่าตั้งใจถามหรือเปล่าที่พี่ไปทำงานสืบสวนสอบสวนพี่ก็ดันไปได้บันทึกการประชุม
เอาเคลียร์
ครับ
ๆครับ
ที่เกิดขึ้นวันนั้นพี่ได้รับข้อมูลนี้มา
อืม
แล้วพี่ก็เห็นว่าในคลิปที่มีการพูดในนั้นมันไม่ตรงกับเอกสาร
อืม
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของข่าวเมื่อคืนว่าเอ๊ะเมื่อคลิปที่ผู้บริหารชี้แจงกับเอกสารไม่ตรงกัน
มันไม่ตรงกันอืม
อืม
ก็เลยตั้งคำถามไปยังผู้เกี่ยวข้องว่าข้อเท็จจริงที่แท้จริงเกี่ยวกับเรื่องนี้คืออะไร
ครับ
อืมอืม
แค่นั้นเองค่ะ